เพื่อนทำแบบนี้ตอนแรกๆหนูทำแบบนี้แต่เพื่อนทำแบบ
โอ้โหหลังงอเป็นกุ้งเลยนี่
เนี่ยเพื่อนๆทำอะไรเนี่ยอ๋อไม่หลังงอก็ได้ค่ะเนี่ย
อ่า
เพื่อนนั่งจกจิก
อ่า
กระจอกกระจิกเนี่ย
อ่า
แต่วินนั่งอยู่
โอ้โห
คุกเนี่ย
ได้แค่เนี้ยเหรอพาขวัญ
วินได้ เยอะเลย
โอ้โห
วินเก็บตังโมพึบ
โอ้โห
หลังต้อง ครูแพรครูโบตกใจหมดเลย
อืม งงเลย
แต่เพื่อนอะทำอ้าได้แค่เนี้ย
อืมอืม
เนี่ยแบบ เนี่ยหลังงอยอะ
อืม อืม
ไปเก็บตังโม
อืม
เอาตังโมยืดออกมาแล้วทำหลังออก
อืม อืม
เนี่ยทำนั่งเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็อ้าแค่นี้อ่ะ
อ๋อเหรอ
ตอนแรกๆบอกให้ขยิงเท้าก็ขยิงแค่นี้ เนี่ยไม่ขยิง
อ่า
ไม่มีสักขยิงเดียว
อ่า
ปล่อยให้มันรักแต่ฟ้า
อ่า แล้วพาขวัญน่ะเขย่งยังไง
เนี่ย
โอ้โห
แค่นี้อ่ะ จะยากได้ยังไงไม่มี
อ๋อ
แต่ teacher บอกว่า
อ๋อ
teacher บอกว่าให้เด็กๆทุกคนเต้นบัลเล่ต์เพื่อนก็เต้นอยู่คนเดียวแล้วเพื่อนก็
อ่าฮะ
หยุดเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็หยุดแล้วก็
อ
ต่อเงี้ย
ืม
teacher ตกใจหมดเลย คิดว่า วันถ้าครูแม่เป็นอะไรแล้วเพื่อนๆเป็นอะไร
อืม
ถ้าทำแบบนี้แสดงว่าเป็นคนแก่เป็นกุ้งเป็นปู
อืม โอ้โห
แล้วนอนเงี้ย
อืม
แค่นี้อ่ะ
อืม อืม
แล้วเพื่อนก็ฉีกแค่นี้เวลาติดกำแพง ไม่ติดเนี่ย
อืม
แค่นี้แล้วก็ไม่ติด
อ่า
แป๊บเดียวเองก็ไม่ติด
อ่าแล้วพาขวัญทำยังไงอ่ะ
แป๊บเดียวก็ ติดแล้ว
โอ้โห แนบไปกับกำแพงเลยเหรอ โอ้นี่มันสุดยอดเลยนี่
ตูดเพื่อนกันเนี่ย ก็
อ่า
นอนไม่ชิดเนี่ย
อ๋อแล้วพาขวัญน่ะนอนยังไง
ก็ไม่ติด นะ
อู้ โอ้โหนี่มันแนบกับกำแพงเลยเนี่ย
มาก็ส่งไปให้ครูแพร teacher มาครูโบดู
โอเค
แล้วเพื่อนก็ทำแบบนี้บอกให้ทำเนี้ย แล้วเวลาบอกให้ทำ back up ก่อน
back up back up
บอกให้ทำเท้าแต่หัว ไม่ติด
อ่าแล้วพาขวัญทำไง
ไม่ชิด
โอ้โห โอ้โห
แล้วเพื่อนทำแบบ เนี้ย
อื
แล้วก็แบบคือว่ามันเต้นไม่ได้อ่ะ
ม อืมโอเค
เพื่อนเขาก็ไม่ได้เรียนแล้วเหมือนกัน
โอเค
แต่เนี้ยแต่เพื่อนเขาทำแค่เนี้ย
อ่า
มันไม่ใช่บัลเล่
อ่า
แต่เพื่อนเขาไม่ขยิบ เท้าแค่เนี้ย
อ่าโอเค
บอกว่า เท้าก็ไปแล้วเวลา
อืม
เวลาเฟก เพื่อนก็ไม่เฟก เวลาพอยก็ไม่พอย
อืม
เวลาหนูพอย เพื่อนก็เฟก เวลาหนูว่าให้พอยก็เฟก
อืมอืม
เวลาหนูว่าบอกให้เฟกก็พอย
อ๋อ
เวลาหนูตาม
โอเค
รองเท้าแก้วก็แหลมแต่เพื่อนๆแค่นี้รองเท้าแก้วแค่นี้
อืม อืม อืม
เพื่อนๆเป็นรองเท้าแก้วแค่นี้ไม่ค่อยแหลม
อืม อืม
แต่
โอ้โหนี่มันแหลมเฟี้ยวเลยนี่
เนี่ย
โอ้โห เท่ากัน
ถ้ามีรูตะแหวะอย่างนี้นะ
อืม
ต้อง นี่
อืม
เพื่อนทำแค่นี้ก็ ไม่แปลกอันเนี้ย ทำงี้ไม่แหลมไม่มีทางแหลมแต่หนูอะทำได้หนูคือวันเดอร์แมนตัวจริง
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
เพื่อคือวันเดอร์แมนตัวปลอม
โอเคค่ะพรุ่งนี้คิดทานไข่กันนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ